ถ้าอู้ถึงเวียงแหง 460,000 กว่าไร่ทั้งอำเภอนะคะ อยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์ 38,000 อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง 130,000 อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแดง 180,000 อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 86,000 ในขณะที่อยู่นอกเขตป่า 25,000 มันมีข้อจำกัด มันมีเงื่อนไข มีแนวทางนโยบายในการจัดการนะคะ ที่อาจจะมองทิศทางข้างหน้าตัวกันว่าจะไปจะใดต่อโดยเฉพาะหลัง 57 นะเจ้า เวียงแหงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่เกือบจะเป็นโมเดลของการจัดการที่ดิน เนื่องจากกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดิน เราไม่ได้มองมาจากตัวกฎหมายที่ประกาศใช้เมื่อปี 62 แต่ว่าเราทำมาก่อนแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 55 56 57 ลงมือสำรวจรายแปลงใช้ข้อมูลเป็นฐานในการทำงาน สามารถชี้ชัดแต่ละแปลงไม่ว่าแปลงไหนทำกินอะไรตั้งแต่ปีไหนมาค่ะ ฉะนั้นช่วยกันนะเจ้าขอบเขตที่บ้านตึกไหนก็ขอตึกนั่นนะคะเนาะ
ป้อว่าหันดีคอได้ไหนก็ย้อนยกมือด้วยกันเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะออกเป็นทะเบียนประวัติมา มันมีเอกสารที่ระบุชัดเจนว่าทำกินในรูปแบบแปลงที่เขากำหนดขอบเขตพื้นที่ หยุดการบุกรุก หยุดการเกิดไฟ คดีการบุกรุกลดลงอะไรเงี้ยค่ะ มันเกือบจะไปสุดจนถึงโมเดลในการจัดการที่ดิน ภายหลังจากที่มีพรบอุทยาน 2562 ออกมา ตอนแรกคิดว่าเราใช้ฐานข้อมูลตัวเดียวกัน ภายใต้การตรวจสอบการเช็คข้อมูล แต่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ย ข้อมูลกับข้อเท็จจริง ที่มันนำไปสู่การรับรองชอบด้วยกฎหมายอ่ะ มันมีข้อติดขัดเรื่องของรายชื่อไม่ตรง แปลงไม่ตรง หลายหมู่บ้านก็บอกว่ามันมีการขยายนะ ทำไมมันยังมีอีก ทั้งที่เราแบบกำหนดขอบเขตชัดเจนแล้ว มันจึงกลายเป็นประเด็นที่พี่น้องในเวียงแหงสะท้อนมาว่ามันน่าจะมีการทบทวนข้อมูลนะ มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่ามันต้องมีเวทีแบบนี้เกิดขึ้น เพื่อคนส่วนใหญ่ ในเวียงแหงเนี่ยได้รับรู้ร่วมกัน กลไกในการตรวจสอบข้อมูล กลไกในการเช็คข้อมูล กลไกที่จะเข้ามาร่วมควรจะเป็นแบบไหนอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของเวทีวันนี้ แล้วก็เชิญหลายภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ท่านจะต้องมีที่ดินที่กฎหมายรับรองทุกอย่างจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่เริ่มต้นที่ถูกต้อง มันก็จะมีแต่ปัญหานะครับ ท่านจะต้องขัดแย้ง ก็เมื่อเราได้ข้อตกลงข้อยุติก็ขอให้เราเดินตามนั้นนะครับ
ผมเข้าใจว่าที่ผ่านมาก็คือว่า เวลาเราถือเอกสารเนี่ยมันคนละแผนที่เนี่ยมันก็จะมีปัญหา จะมีวิธีการยังไงว่า ไม่ว่าประชาชนไม่ว่าในอำเภอส่วนราชการทุกส่วนเนี่ยถือแผนที่อันเดียวกัน
กระบวนการแบบนี้มันอาจจะต้องมีการทบทวนข้อมูลไปพร้อมกับกรณีพื้นที่ตกหล่น
แต่ต้องพิสูจน์ว่าเปิ้นทำกินก่อนปี 57 นะครับ เพราะตอนนั้นตอนสำรวจปี 57 บางรายเปิ้นอาจจะไปอยู่ในพื้นที่หรืออาจ จะบ่ได้เข้าในกระบวนการนี้นะครับ
วันนี้ที่เขามาปักหลักเนี่ยเขามาปักรอบนอกนะครับเขามาปักรอบนอกถ้ารอบในมันมีการผิดเพี้ยนไม่ตรงตามข้อเท็จจริงยังไงนะครับ เรื่องของมาตรา 64 เนี่ยมันมีคณะกรรมการในระดับพื้นที่ให้อาศัยกลไกของคณะกรรมการระดับพื้นที่ซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธานสามารถไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงได้นะครับรวมทั้ง ที่ไม่ตรงชื่อไม่ตรงมันสามารถไปปรับเปลี่ยนได้ ไปปรับเปลี่ยนได้ก็อาศัยประชาคมของหมู่บ้านแล้วก็ เอาประชาคมหมู่บ้านเข้ามาให้หัวหน้าเข้าไปรับรู้รับทราบด้วยแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นน่ะมานำเสนอคณะกรรมการในระดับพื้นที่เพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อมูลแล้วก็ถ้าคณะกรรมการระดับพื้นที่เห็นชอบก็สู่ระดับจังหวัดซึ่งมีผมเป็นเลขาท่านผู้ว่าเป็นประธานนะครับถ้าเห็นชอบทั้งระดับพื้นที่ระดับจังหวัดเสร็จก็ส่งเข้าไปกรมแค่นั้นเองนะครับไม่ยากแต่ว่าขอบนอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงยากเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า หมู่บ้านไหนเนี่ยที่มีที่ดินติดกับป่า ขอร้องนะครับอย่าสร้างความซับซ้อนของปัญหา มันจะไม่จบนะครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเอาสัก10มีผู้ใหญ่ผู้ช่วยกับ3นะเหลือหารไปให้7ก็ตรงนี้นายอำเภอก็จะลงนามอันที่1ก่อนอันที่2ก็ทำการที่พิจารณาระดับอำเภอ
หมายถึงว่าพอไปสิงหาน่าจะมีเวทีประชุมคณะทำงานระดับอำเภอแล้วใช่ไหมคะ
คือเอาไปทำข้อมูลมาก่อนระดับอำเภอเนี่ยอาจจะมีการประชุมขอดูภาพขอดูแผนที่เนี่ยมันต้องมีคนทำให้ชัดเจน
ไทม์ไลน์เบื้องต้นภายในเดือนสิงหากลไกระดับอำเภอกับกลไกระดับหมู่บ้านจะต้องถูกแต่งตั้งหมู่บ้านละ10คนที่จะเป็นผู้ปฏิบัติการหลังจากแต่งตั้งแล้วภายในปลายเดือนสิงหาคมจะมีการประชุมคณะทำงานระดับอำเภอเพื่อที่จะเอาข้อมูลที่หน่วยงานมีข้อมูลของตัวเองเนี่ยตั้งแต่ทะเบียนประวัติ มีมาตรา 64 มาตรา 121 เนี่ยค่ะแล้วก็คทช.ที่จะเข้ามาดำเนินการในพื้นที่ให้เห็นทั้งอำเภอค่ะว่าหน้าตาข้อมูล มันผิดรูปตรงไหนมันต้องเปลี่ยนชื่ออะไรยังไงค่ะให้เห็นข้อจำกัดในฐานข้อมูลก่อน แล้วก็ในส่วนของกันยาตุลาก็จะลงแผนปฏิบัติการ ทำตารางค่ะว่าบ้านไหนเราจะลงพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจสอบข้อมูลเป็นรายหมู่บ้านไปเลยค่ะทำตารางไทม์ไลน์ในขณะเดียวกันก็ทำแผนปฏิบัติการควบคู่กันไปด้วยในเรื่องของการจัดการพื้นที่หลังปี 57 อะค่ะก็ช่วงเวลา 2 เดือนกันยาตุลาเอาให้จบ ถ้ากลไกระดับอำเภอไม่ขับเคลื่อนให้เป็นวาระร่วมหรือเป้าหมายร่วมกันเนี่ยค่ะว่า 1 2 3 4 ถ้าหากหน่วยงานเข้าไปคุยระดับหมู่บ้านกระบวนการที่จะดึงคนเข้ามามีส่วนร่วมมันจะค่อนข้างที่จะยาก
มันจะไม่เกิดปัญหาถ้ามีกระบวนการการมีส่วนร่วมแล้วก็ชาวบ้านที่ได้รับการแต่งตั้งหรือโหวตกันว่าใครจะไปร่วมตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ถ้าไปมีตัวแทนไปแล้วเนี่ย ก็มากลับมาคุยให้ชาวบ้านฟัง
ในขณะเดียวกันก็ไปปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ก็คือใช้พื้นที่แสนไหเป็นโมเดลในการที่จะนำร่องเรื่องของการชงอส12ก็คือขึ้นรูปว่าด้วยเรื่องของการมอบเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ที่เป็นอุทยานตามมาตรา 64
ถ้าเราทำแนวเขตทำลายแปลงและทำแนวเขตรอบนอกนะครับมีแผนที่แนบท้ายพระราชกากิจฎีกาแล้วจะออกหนังสืออส12เนี่ยนะครับกรรมสิทธิ์นะครับถือว่ากรรมสิทธิ์นะครับว่าเราจะมีความชัดเจนในส่วนนี้จะใดนะครับเจ้าบ้านรอมาเมินละ
คำว่าอส12จะเรียกไปเป็นต่างๆนานาก็ได้นะครับนั่นคือสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับรายแปลงนะครับเป็นเอกสารซึ่งทางราชการรับรอง ทางราชการหมายถึงหัวหน้าอุทยานผู้อำนวยการสำนักหรือแม้กระทั่งเป็นลายเซ็นของท่านรัฐมนตรีหรือเป็นลายเซ็นของอธิบดีถ้ามีลายเซ็นตรงนี้นะครับท่านสามารถไปกล่าวไปอ้างทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำมาหากินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
คาดหวังว่าเวียงแหงเนี่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องของเชียงใหม่ที่จะนำเรื่องของการส่งมอบเอกสารที่ชอบด้วยกฎหมายมีตาสัญลักษณ์ของอุทยานว่าชาวบ้านทำกินอย่างถูกต้องตามมาตรา 64 ในพื้นที่อุทยานเนี่ยค่ะ
ในเรื่องพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ความหวังอยู่ที่ท่านนายอำเภอ ความหวังอยู่ที่พี่น้องที่จะต้องไปทำแผน ก็คือในภาคปฏิบัติเราจะไม่มาทะเลาะกัน เราจะเดินหน้า แต่เราเล็งว่าต้องแก้กฎหมายไปพร้อมๆกัน ในการปรับปรุงกฎหมายก็ระดมให้ถึงหมื่นชื่อก็จะสามารถผลักดันให้เกิดการแก้ไขกฎหมาย ในขณะเดียวกันคณะกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นก็ศึกษาสำรวจปรับปรุงพร้อมๆกัน แล้วก็ไปเจอกันที่ในรัฐสภาว่าตกลงแล้วสสจะปรับปรุงให้มันดีที่สุดในกี่มาตรากี่เรื่อง เราจะเดินหน้า